ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามครับพี่น้องครับสิได้มารีวิวงัวชุดมื้อเช้าแล้วครับพี่น้องครับ อ่าก็เนื่องก็ต้องขอนำเรียนว่างัวเฮาเป็นงัวส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับไกลกว่าสองร้อยกิโลเมตรเฮาก็ส่งครับพี่น้องครับ อ่า สาเหตุที่ได้มารีวิวใหม่มื้อเช้ามี เอฟ ซี หลายท่านโทรมาว่า ท้องแท้บ่ท้องอีหลีบ่ผมก็เลยอ่า ทำการตรวจท้องแล้วครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าท้องสามเดือนนะครับงัวแม่นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับตอนมื้อเช้านี่ ผมบอกให้ซื้อให้ซื้อกับบ่เสียครับบัดนี้ถ้าตรวจท้องเรามันเป็นราคาใหม่นะครับพี่น้องครับ การเนื่องด้วยมีค่า ตรวจเศร้า มีค่าใส่ใจเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆนี่ครับเพิ่งได้ลูกแรกลูกสาวอายุอ่า สี่เดือนปลายสี่เข้าห้าเดือนครับตามข้อมูลจริงครับแม่ท้องสองเดือนปลายสิเข้าสามเดือนนี่ครับ อ่าท้องนี่เพิ่นทับโตพอประมาณเสื่องละแปดร้อยนะครับพี่น้องครับ ลูกในท้องก็เป็นลูกที่สองบ่รู้จักว่าลูกผู้ลูกเมียครับเอาเป็นรุ่นท้องเอาครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับหมองขายเลยครับพี่น้องครับ เอาไปสองหมื่นสามพันบาทนะครับเดี๋ยวผมรีวิวตัวแม่เพิ่นนะครับเดี๋ยวพาไปเมืองลูกเพิ่นนี่ครับแม่เพิ่นครับ เพราะว่าท้องแรกเราก็เสื่องลาดมากก็ธรรมดาแหละครับพี่น้องครับนี่ครับแต่ว่าท้องนี้เพิ่นก็ทับโตพอบามันอยู่ครับพี่น้องครับ แม่สดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ งามครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่โบดอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ สวยๆครับพี่น้องครับ เห็นกันจะจัดครับพี่น้อง เพื่อพี่น้อง ผู้ที่สนใจอยากนำไปเลี้ยงสิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ งัวผูกลามได้เด้อครับพี่น้องครับงัวผูกลามได้กินหญ้าดีอยู่ครับพี่น้องครับ พามึงตัวลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวอายุ อ่าเอาไปหาเดือนครับพี่น้องครับเพราะว่าจังไหนนี่เขาหาเดือนอยู่แล้วครับพี่น้องครับ แถมเมียท้องอีกสองเดือนปลายครับพี่น้องครับ แค่สองหมื่นสามพันบาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวก็ อ่า เป็นลูกผสม อ่าออกเล่แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่างัว ทางบ้านของผมส่วนมากที่ผมถ่ายลงช่อง YouTube ที่เป็นพอเล่คุ้มคอกหลายครับเพราะว่าโดนๆคนก็จังเดียวบามันมาทับนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวข่าวดีครับซื้อสองได้สามด้วยครับคมนี่ครับสองหมื่นสามพันบาทครับ เอาบริการส่งฟรีครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเน้นเป็นทางโทรศัพท์ครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่เขาบ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อ ท่านก็ต้องปรึกษากันภายในครอบครัวได้ครับพี่น้องครับเห็นดีน้ำกันกะจ้องค่อยซื้อบ่เห็นดีน้ำกันก็อย่าซื้อนะครับพี่น้องครับมันสิกินข้าวน้ำกันบ่แซ่บผู้ไปส่งกะ ลำบากใจครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆครับการซื้อการขายถ้าทั้งผู้ซื้อ พร้อมรับทั้งผู้ส่งพร้อมส่ง อ่ามันก็สุขใจครับพี่น้องครับ ต่างคนต่าง อ่า พร้อมกันพร้อมใจกัน จังซื้อจังขายกันครับพี่น้องครับถ้าบ่พร้อมอย่าซื้อครับพี่น้องครับถ้าครอบครัวบ่พร้อมนี่อย่าซื้อไปเด็ดขาดครับและก็อีกอย่างการเลี้ยงวัวใน อ่าชั่วโมงนี้ขณะนี้ ผมแนะนำให้เลี้ยงครับพี่น้องครับแนะนำให้เลี้ยงหม่องใดหม่องว่า งัวมันถืออยู่ครับพี่น้องครับงัวมันถืออยู่มันพอซื้อเลี้ยง อ่าถ้าท่าน ไปซื้อตอนมันแพงนี่ ยามขายท่านก็สิ จมมาขาดทุนจังซั่นจังซี่อีกบ่ขาดจังไดครับช่วงงัวถือท่านบ่ซื้อเลี้ยงครับพี่น้องครับท่านบัดไปซื้อยามมันแพงสมมุติว่าช่วงงัวแพงเนาะคมซั่นนี่ก็เป็นคม สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด ผมเด้ครับแม่ท้องพร้อมครับพี่น้องครับอันนี้ก็ขายตามยุคตามสมัยมันครับพี่น้องครับช่วงมันถือขายตามมันถือไปแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอนครับลองมาใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานมั้งครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ท้องสามเดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากเบอร์โทรหนึ่งนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาข้างข้อกะเช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจทั้งเฮานำพอทั้งเฮาเป็นงัวทรงฟรี ถ้าพ่อแม่พี่น้องโทษความสะใจโทษตัวกันเนี่ย บ่ต้องคิดอย่างไรครับขาดทุนตั้งแต่ออกบ้านครับพี่น้องครับ การออกบ้านก็ย่อมมีค่าใส่ใจด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางท่านใดหางัวแม่ไทยกลางลูกผสมเลี้ยง ลอง พิจารณาช่อง YouTube ของเฮามั้งครับพี่น้องครับเป็นช่องน้อยๆช่องน้องไม่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับ สำหรับวันนี้ก็ทีมงานก็เดินทางไปขั้นรถหนึ่งไป อ่าทางอำเภอตาชีจังหวัดนครสวรรค์กราบขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับที่เพิ่นสั่งปิด เจ็ดตัวครับที่ไปส่งเพิ่นมื้อนี้ครับกำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้วครับป่านนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ